สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาร่วมแชร์ข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับทางช่องรู้สึกซาบซึ้งมากจริงๆขอบพระคุณไปอย่างสูงนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ มาแล้วนะคะ อัปเดตแฟนมีตครั้งแรกที่ฮ่องกงนะ มีแฟนๆที่เข้าไปในงานก็ เนี่ยค่ะ อัปเดตหลายช็อตมาก แต่หลายๆช็อตเป็นช็อตที่น้องหลิง น้องออมร้องเพลง ซึ่งเดี๋ยวจะติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะ เลยก็ไปหากันได้ดูได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะแย่ไปตามๆกัน แต่ว่าบางช่วงบางตอนที่เป็นตอนสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแล้วก็บางช่วงบางตอนที่น่าสนใจคือ ตามหน้าปกเลยค่ะ รู้แล้วล่ะ ไขปริศนาทำไม น้องหลิงเข้ายิมทุกวันแล้ววิ่งหนักมากใช่ไหมออกกำลังกายหนักมากจนมีซิกแพคอ่ะ ใช่ไหมในขณะที่น้องออมอ่ะแฟนๆชาวจีนหลายคนเห็นตัวจริงแล้วบอกเฮ้ยตัวจริงสวยมาก หน้าเล็กนิดเดียวผอมมากๆด้วยอ่ะผอมค่ะบอกตัวจริงผอมมากผอมกว่าที่คิดแล้วก็สูงยาวขาวดีออร่าวิงวิงวิงเลยแหละ ก็รู้แล้วว่ามันมาไขปริศนากันบนเวทีนี่แหละเพราะอะไรรู้ไหมคะ มันมีเกมเกมหนึ่งที่ น้องหลิงกับน้องออมต้องเล่นกับเหล่าแฟนคลับบนเวทีนะ อันนี้อ่ะเนี่ยค่ะเป็นภาพเนี้ย ใครมีข้อมูลมาร่วมแชร์กันได้นะเนี่ยปรากฏว่า ประมาณว่าใครอุ้ม มันจะจับกันเป็นคู่ๆใช่ป่ะน้องหลิงก็คู่น้องออมแล้วก็มีคู่แฟนคลับอีกขึ้นมาเล่นบนเวที แข่งกันอุ้ม คู่ขาเราอะ partner เราอะใครอุ้มคู่ไหนอุ้มได้นานที่สุดชนะ แน่นอนค่ะคู่ของน้องหลิงน้องออม ก็แน่นอนสิคะพี่หมอก็ต้องเป็นคนอุ้มน้องเอิญสิใช่ไหมชาวจีนวีดไว้กันใหญ่นะไฮไลท์ค่ะไฮไลท์เกมนี้ก็เป็นไฮไลท์มีไฮไลท์หลายจุด หนึ่งในไฮไลท์ก็คือเกมนี้ด้วยอุ้มเสร็จปรากฏว่าแฟนๆหลายคนก็สู้น้องหลิงไม่ได้นะ แต่สุดท้ายยังไม่รู้นะยังไม่มีใครที่แบบได้ดูแบบว่าสรุปน้องหลิงได้ที่หนึ่งหรือเปล่าคู่น้องหลิงน้องออมอ่ะแต่พอ เขาบอกว่าต้องนับถือใจน้องหลิงเพราะว่าหนึ่งใส่ส้นสูงด้วยค่ะคุณขาใส่ส้นสูงแล้วอุ้มน้องออมอ่ะแล้วน้องออมสูงกว่าน้องหลิงอ่ะแต่ เอว่าน้องออมพอจะรู้อะไรมาบ้างป่ะไม่แน่ใจน้องออมก็ผอมเอาผอมเอาช่วงนี้ยิ่งผอมตอนแรกเอก็คิดว่าน้องเขางานเยอะงานรุมจน แบบเหนื่อยอะพอเหนื่อยก็กินไม่ค่อยลงเอาแต่นอนอย่างเดียวใช่ป่ะน้องออมชอบนอนใช่ป่ะก็เลยผอม ปรากฏว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะรู้ว่าต้องมาเล่นเกมนี้ด้วยเปล่าเดี๋ยวกลัวจะหนักไปเดี๋ยวพี่หมออุ้มไม่ไหวเปล่า เนี่ยเขาก็แซวกันแซวกัน นะแล้วก็อ่ะ คัดมาแต่ไฮไลท์แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ดูเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้กันคืออะไรรู้ไหมคะ เขาแซวน้องหลิงน้องออมใหญ่เลยนะโดยเฉพาะน้องหลิงเป็น ไฮไลท์บนเวทีน้องหลิงกับน้องออมก็ ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะเล่นบทบาทสมมุติอะค่ะงอนง้อกันเหมือนในเรื่องอะเหมือนซีรีส์เลย แล้วก็จะมีจังหวะหนึ่งนะคะงอนง้อกันไปมาแล้วน้องหลิงก็ฉุดน้องออมมานั่งบนตักตัวเองอะ กรี๊ดวีดวายกันใหญ่ แล้วสุดท้ายน้องหลิงก็เป็นคนที่อายเองแฟนจีนขำมากบอกอะไรอะไปฉุดเขามานั่งบนตักแล้วตัวเองก็อายเองทำเองอายเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แซวน้องหลิงกันใช่ป่ะสุดท้ายไม่รู้จริงไม่จริงนะมีคอมเมนต์จากชาวจีนบอกว่า มันอาจจะอยู่นอกเหนือจากบทก็ได้บนเวทีจริงๆไม่มีตอนนี้หรอก ก็คือน้องหลิงทำเกินกว่าบทเพราะว่าได้เขาเรียกอะไรได้ยินเสียงจากแฟนๆข้างล่างอ่ะแฟนคลับข้างล่างบอก ลากมานั่งบนตักเลยประมาณว่าฉุดมานั่งบนตักตัวเองเลยแล้วน้องหลิงก็แบบฮึดไงฟังแล้วมันฮึดอ่ะก็เลยเนี่ยฉุดน้องออมมานั่งบนตักตัวเองแล้วตัวเองก็อายเองอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งไฮไลท์ที่คนจีนเขากรี๊ดวีดไว้กันไม่หยุดเลยนะช็อตไหนรู้ป่ะอันนี้น่าจะเป็นรอบ sound check มันมี2รอบใช่ไหมรอบจริงตอนเย็นก็จะแต่งตัวสวยๆหน่อยแต่อันนี้ น้องหลิงกับน้องออมน่าจะแต่งตัวสบายๆอย่างน้องหลิงก็ใช่ไหมเสื้อยืดผูกเอวกางเกงยีนอย่างเงี้ยน่าจะเป็นรอบ sound check ก็คือ เขาให้สังเกตรองเท้าค่ะ รองเท้าอะไร เขาบอกว่าวันนี้สังเกตสิ น้องออมใส่รองเท้าไนกี้สีขาวดำใช่ป่ะ ปกติคู่เนี้ยฉันเห็นหลิงหลิงใส่บ่อยนะแล้วทำไมตอนนี้มันมาอยู่ที่ น้องออมอ่ะ เขาก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นรองเท้าพี่หลิงให้ยืมอ่ะก็คือเขาใส่ด้วยกันได้ ใส่รองเท้าเบอร์เดียวกัน ก็คือเป็นช็อต sweet ที่ แฟนคลับชาวจีนเขาก็จิ้นไปอีกมโนไปอีกเขาบอก เย็นนี้ดินเนอร์นี้เขาไม่กินอะไรแล้วเขาอิ่มมากเลยนะเขาอิ่มมากเลยนี่แล้วก็เมาส์ไปถึงแฟนมีตที่มาเก๊าแล้วนะมันจบไปแล้วงานจบแบบฟินฟินสุดๆทุกคน ทุกคนอิ่มค่ะสำหรับแฟนมีตครั้งนี้แล้วเขาก็เอ้ยเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวมันยังมีตรงวันแฟนมีตที่ไทยวันที่8ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดวันที่8เดือน9แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็วันที่21เดือน9ที่มาเก๊าใช่ไหมเขาบอก ตามไม่ทันก็เดี๋ยวไปดูที่มาเก๊าก็ได้หรือจะบินมาไทยก็ได้ก็มีบางส่วนแหละบินมาไทยด้วย เอว่าต้องมีบางคนดูมันแฟนมีตทุกรอบ นะเพราะทุกรอบแสดงไม่น่าเหมือนกันนะคะนะ ก็คือจะมีไฮไลท์แตกต่างกันไปแหละไม่งั้นมันก็ใช่ไหมทางช่อง3เขารู้อยู่แล้วล่ะค่ะแต่ละแฟนมีตแน่นอนไม่เหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่าได้ยินว่าที่มาเก๊ายังไม่ได้เปิดขายตั๋วนะอันนี้แฟนจีนเขาเมาส์กันนะเอก็แอบเอามาบอกให้แล้วกันกับแฟนชาวไทยว่าชาวจีนเขาก็เมาส์กันว่าที่มาเก๊ายังไม่เปิดขายนี่ แล้วก็มีแฟนจีนอีกคนบอกเฮ้ยแต่ฉันได้ยินว่ามีบางคนได้มาแล้วนะ เฮ้ยแล้วเขาบอกเฮ้ยได้ไงตั๋วผีหรอตั๋วผีค่ะ <laughs> เขาเรียกตั๋วผีเสร็จแล้วเขาบอกเฮ้ย มีตั๋วผีด้วยหรออย่างนี้นะใครจองไม่ทันนะก็เตรียมตัวไปซื้อตั๋วผีแล้วกัน ก็นะคะก็เหมือนกันทุกประเทศละค่ะ อย่าให้เกิดการเก็งกำไรขึ้นนะคือซื้อมากว้านอยู่คนเดียวอ่ะคนที่มีเงินเยอะใช่ป่ะเขาก็ทำอย่างนี้กว้านไปซื้อเยอะๆแล้วถ้าคนมันอยากดูจริงๆแล้วก็ปล่อยขายแพงๆได้ป่ะอย่างนี้อันนี้ไม่รู้นะ ใช่ไหมชาวจีนเขาก็หัวเซ็งลี้อยู่แล้วอ่ะหัวเซ็งลี้คือหัวการค้าอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะคะโอ้ยเขาตัดมาแต่ละช็อต ประทับใจแล้วก็แฟนมีตครั้งนี้นะคะ น้องหลิงสอนน้องออมพูดภาษาจีนไปเยอะทั้งกวางตุ้งทั้งจีนกลางเรียกเสียงกรี๊ดวิดไว้บอกประมาณว่า ถ้าแปลเป็นไทยก็คืออะไรอ่ะสามีสอน จะบอกสะใภ้เนาะเขาใช้คำว่าสะใภ้บ้างสอนเมียที่รักบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้พูดภาษาของตัวเอง แล้วเขาเมาส์กันนะบอกว่า น้องออมอ่ะชอบกินชาไข่มุกใช่ไหมแล้วก็เลยอยากจะกินชาไข่มุกในแบบของฮ่องกงดูบ้าง นะก็เดี๋ยวคงมีแฟนๆจัดให้ละค่ะ แล้ววันนี้มาปิดท้ายเรื่องเมาส์อีกเรื่องนึงจริงๆมีหลายเรื่อง นะเดี๋ยวจะทยอยมาเล่าที่แฟนจีนเขาคุยกันเขาบอกเคยได้ยินน้องหลิงอ่ะบอกว่าอยากจะไปเที่ยวฮาบิน ที่เป็นเมืองน้ำแข็งอะค่ะที่นะเขาก็เลยคาดว่าเดี๋ยวปลายปีหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องหลิงน่าจะต้องมาฮาบินเปล่ามาจีนอีกกลับเมืองจีนอีก เขาบอกหรอ ก็ไม่รู้สินะแต่ถ้ามาก็พาสะใภ้มาด้วยนะก็คือหมายถึงน้องออมอะค่ะมาเที่ยวฮาบินกัน นะไอเรื่องชาไข่มุกขอวกไปนิดนึงเขาบอกว่าน้องหลิงนี่แสดงว่าใส่ใจในรายละเอียดโดยเฉพาะของน้องออมด้วยนะก็คือเขาจิ้นกันไง น้องออมเคยสัมภาษณ์แค่ครั้งเดียวหรือไม่รู้กี่ครั้งอะแต่รู้สึกจะเป็นครั้งแรกที่น้องออมให้สัมภาษณ์ด้วยกันแล้วบอกว่าชอบกินชาไข่มุกแล้วน้องหลิงก็จำอยู่ในหัวแม่เลย แล้วเขาก็พูดประมาณว่าน้องหลิงเนี่ยใส่ใจในรายละเอียดของน้องออมนะจำได้ด้วยว่าน้องหลิงชอบกินชาไข่มุก นะก็เป็นมีหลายเรื่องเมาส์อ่ะเดี๋ยวทยอยเล่าในคลิปต่อไปละกันอ่ะอันนี้ก็เอานะบรรยากาศแฟนมีตที่ฮ่องกงมาฝากกันพอกรุบกริบกรุบกริบจริงๆมีเยอะแต่บางส่วนก็กลัวติดลิขสิทธิ์ด้วยได้ค่ะว่าน้องหลิงน้องออมจะบินกลับพรุ่งนี้เลยบินกลับไทยพรุ่งนี้เลยแล้วชาวจีนเขาก็เสียดายกันจะบอกไม่อยู่ให้มันนานกว่านี้ นะก็ชาวจีนเขาบางคนเขารู้เรื่องอะเนอะเขาก็บอกว่าน้องหลิงน้องออมติดงานที่ประเทศไทยด้วยอ่ะก็ว่ากันไปแต่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามมากๆนะคะ มันมีช่วงอีกนิดนะอีกนิดนะมันมีเรื่องเมาเยอะอ่ะคือมันมีบางช่วงบางตอนที่น้องหลิงพูดเป็นภาษากวางตุ้งเอก็ไม่รู้เรื่องหรอกก็ไปฟังคนจีนเขาแปลเป็นจีนกลางให้คนจีนเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็มีคนกวางตุ้งอะไรช่วยแปลให้เขาเป็นจีนกลางไงน้องหลิงพูดได้ประทับใจมากมันคงออกมาจากใจของน้องหลิงเองอ่ะ เอสรุปให้สั้นๆว่าน้องหลิงใจความพูดว่าอะไรนะแต่พูดเป็นภาษากวางตุ้งว่า จริงๆแล้วอ่ะ ตั้งแต่ใจซ่อนรัก ออกซีรีส์มานะตั้งแต่แบบ episode แรกๆอ่ะก็มีการประชุมกับทีมงานว่า จะต้องมีการโปรโมท แบบอินเตอร์ต่างประเทศอะไรด้วยอ่ะและหนึ่งในที่หมายที่แรกที่น้องหลิงเสนอไปเลยก็คือบ้านของเธอเองนั่นก็คือฮ่องกงนะคะหลิงหลิงเสนอเลยว่าต้องไปฮ่องกงนะ เป็นจุดหมายที่แรกที่จะต้องไปและท้ายที่สุดก็คือ ที่แรกที่เป็นแฟนมีตต่างประเทศก็มาที่ฮ่องกงซึ่งน้องหลิง ดีใจสุดๆที่ได้มาเปิดแฟนมีตที่ประเทศบ้านเกิดตัวเองในฮ่องกงอ่ะไม่คิดไม่ฝันแต่เป็นความจริงแล้วขอขอบคุณในการทุกสนับสนุนน่ะ จากแรงสนับสนุนของแฟนๆชาวจีนที่รักและเอ็นดูเธอเสมอมานะ จริงๆน้องหลิงพูดได้ประทับใจกว่านี้แหละแต่ใจความมันออกมาอย่างนี้แหละก็คือ น้องหลิงจริงๆก็คือเป็นแผนของน้องหลิงว่าต้องเลือกที่ฮ่องกงเป็นที่แรกนะที่จะมาเปิดแฟนมีตต่างประเทศ แต่คนไทยก็ไม่ต้องน้อยใจนะเพราะจริงๆแฟนมีตครั้งแรกเลยก็คือที่ไทยนี่แหละใช่ไหมใช่ไหมไทยจีนพี่น้องกันแล้วน้องหลิงนะจะเป็น อ่ะ <laughs> แทนช่วงหลินหุ้ยละกัน นะ ทูต สันถวไมตรีระหว่างไทยกับจีน เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวทยอยมาเล่าอ่ะคลิปนี้ก็จบลงตรงนี้นะใครมีข้อมูลข่าวสารอะไรจะมาแชร์กันเรื่องราวน่ารักน่ารักของทั้งคู่มาร่วมแชร์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ